ผมเนี่ยตั้งใจ
อืม
จะเอาเนื้อเนี่ยมาทำเป็นหลวงพ่อทวด
ครับ
อ่าหลังเตารีดพิมพ์ เอ
อืม
อ่า รุ่นบารมีครอบฟ้าคลุมดิน
ครับ
อ่าแล้วแล้วที่ สำคัญของชื่อเนี่ย
อืม
ที่มันมากับคำว่าครอบฟ้าคลุมดินเนี่ยมันมาจากชนวนมวลสาร
ครับ
อ่ามันมาจากชนวนมวลสารเป็นหลักเลยที่ผมได้ตั้งว่าบารมีครอบฟ้าคลุมดินแล้วก็ ที่สำคัญคือชื่อมันพ้องแล้วว่า ครอบคลุมหมดอ่าครอบฟ้าคลุมดินก็คือคลุมหมดป้องกันหลวงพ่อทวดเนี่ยเป็นผู้ที่อะไรเนี่ยนิรันตราย
อืม อ๋อ นี่อันตราย
อ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของบารมีท่านเนี่ย
ครับ
แผ่ไพศาลแน่นอนนะ
อืม อืม ฮะฮะ
แผ่ไพศาลแน่นอน
ฮะ อืม
คนดูกี่คนแล้วคนดูกี่คน
ตอนนี้ขึ้นมายี่สิบเจ็ดแล้วขึ้นเร็วมาก
อ่ายี่สิบเจ็ดขึ้นเร็วมากเพราะรอกันเต็มเลยใช่ไหม
<laughs> เพราะปกติเนี่ยยัง
เอ่อทางทางเพจเขาก็ไปขึ้นมากันนะ
เออ
มีเหตุขัดข้อง
นี่
เนี่ยครับคนขัดข้อง พอดี
<laughs> นี่เหตุขัดข้อง
นัดพี่อนุชาไว้พี่อนุชาโทรคุยกันเมื่อวานแล้วก็
อืม